แต่ผม follow พี่พีทแล้วนะ
ไม่ฟอผมหรอ
พี่ยังไม่ได้ฟอร์ฟอร์ดเลยอ่ะ
พี่พีทครับ
อืม
follow ผมหน่อยครับเดี๋ยวพาไปกินข้าว
ไม่คือไม่พาไปกินสักทีก็เลยไปกินมาหลายรอบแล้วไง
<laughs>
ได้ข่าวว่าวันนี้บอสกับอึนก็ไปกินข้าวด้วยกันมา
หึ
ก็เพราะรักไงถึงแกล้งแหละไม่รักไม่แกล้งหรอก
เอาอะ
แล้วข้างล่างล่ะครับชื่ออะไรครับคุณหัวหมาครับ
ไม่พอครับ คุณหูหมา
คนหัวมา
ชื่อบอสแหละครับ
เต้นสามช่าเก่งๆปะครับ
ชอบโจโจะหรือเปล่าครับผม
ผมผมรู้สึกว่าผมชอบฟิลเตอร์หมามากเลยมันน่ารักอ่ะ
แล้วน้องอึนน่ารักไหมครับ น้องอึนต้องใส่ฟิลเตอร์หมาดิเขาบอกฟิลเตอร์หมาน่ารัก
หาไม่เจออ่ะ
จริง
พี่พิมพ์นี่ฟิลเตอร์แมวไหม
ฟิลเตอร์แมว อุ้ย
<laughs> อย่าขายขำขอร้อง
อุ้ย
<laughs>
<laughs>
เจนี่น่ารักอันนี้น่ารัก
น่ารักนี่หมายถึงฟิลเตอร์เหรอ
แต่นี่พี่พีทแน่คุณนี่ชงเก่งนะคุณบอส
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอนอกเรื่องผมใช้ฟิลเตอร์นี้มาตั้งนานแล้วทำไมไม่มีใครชมว่าน่ารักบ้างอะ
ครับผม น่ารักน้อยใจเหรอ
อะไรนะครับพี่บอสเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
เอิญว่าน้องเอิญน่ารักจังครับ
พี่พีทผมอยากดูดูทอ
ก็ไปดูสิก็มีเมเจอร์กับซีนีเพล็กเนี่ยสองที่จะไปดูเนี่ยสองเรื่องที่ใกล้ๆบ้านเรา
รุนแรงมาก
พี่บอสพี่โนอึลครับผมอยากดูทอครับ
ไม่ อ๋อพอดีไปดูกับบอสมาแล้วเพิ่งไปดู
เอิญ
Thor กับบอสมา
เดินไปดูคนเดียวก็ได้
เออเออเอาบ้างเอา
ไปนั่งดูหนังคนเดียวแบบเหงาๆแบบก็สนุกดี
ดิ
จริงเหรอใจร้ายงั้นเลย
พี่พีทง้อเร็วคนคืออย่าไปเชื่อว่าฟอร์ดมันงอนจริงมันแกล้งงอนไปงั้นแหละเดี๋ยวมันก็หายเอง
ไอ้นิสัยแกล้งงอนนี่เหมือนคนที่ใช้ฟิลเตอร์มา
เอิญ
ข้างๆเลยนะ
เอิญเอิญ
บอสคุณแกล้งงอนเหรอ
อะไร
ไม่ได้แกล้งกินข้าวหรือยัง
ถามใคร
ถามน้องเอิญ
กินแล้วครับบอสพี่พี่พี่กินข้าวแล้วพี่อร่อยมากเลยพี่กินสุกี้แห้งไป
ถามน้องเอิญ
บอสนี่ดูจะชอบฟิลเตอร์พี่มาก